ล้านเปอร์เซ็นต์มันต้องเกี่ยวพันกับฐานตรงนี้แหละผู้หญิงชุดแดงที่น้องเห็นนั่นน่ะ
เรื่องนี้ก็จากกรณีที่มีเด็กวัย สิบสาม ปีนะฮะเป็นเด็กหญิงนะฮะชื่อว่าน้องเพลงครับเด็กหญิงณัฐฐิตา
ค่ะ
เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ของโรงเรียนหนองฉางวิทยาคมบ้านอยู่ที่บ้านนิคมสามัคคีตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีน้องบอกว่าฝันร้ายนะครับพอตื่นมาก็เจอรอยประหลาดเกิดขึ้นที่แขน
อืม
นะฮะรอยประหลาดที่ว่าเขาบอกคล้ายกับก้างปลา
โอ้โฮ เนี่ยค่ะ
เออนี่นะครับ ทีนี้เนี่ย ผู้เป็นแม่นะครับนางยุพินปิ่นทองเนี่ยบอกว่าน้องเพลงฝันเห็นคนแก่พอตื่นขึ้นมาก็มีรอยคล้ายก้างปลาที่แขนขวาโดยไม่ทราบสาเหตุ ด้วยความกังวลใจจึงได้นิมนต์ พระเจ้าอาวาสวัดทุ่งนางามมาทำพิธีรดน้ำมนต์ที่บ้าน และได้มีการถ่ายภาพส่งไปให้หมอปลาดูครับว่า ไอ้ภาพที่ว่าเนี่ยที่น้องมีรอยคล้ายก้างปลาที่แขนเนี่ยมันผิดปกติหรือไม่มันเกิดจากอะไรอยากจะให้มาพิสูจน์ เดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยฮะ
แม่แม่ก็ไม่สบายใจอะค่ะทั้งแม่ทั้งลูกก็ ก็จะนอนคุยกันแบบไม่สบายใจ ก็ ดู อ่าคลิปของหมอปลาบ่อยก็เลยนึกถึงหมอปลาคืออยากจะให้หมอปลามาช่วย
เกิดขึ้นเมื่อครั้งแรกตอนประมาณเดือนพฤษภาคมค่ะหนูไปบ้านยายแล้วก็ไปนอนอยู่ที่เป
น้องเพลงเนี่ยบอกว่าเคยไปนอนบ้านยายที่จังหวัดนครสวรรค์ประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยนอนเล่นที่เปลข้างป่าไผ่ตอนนั้นฝันเห็นยายลักษณะเป็นยายแก่ๆสวมชุดสีขาวชะโงกหน้ามองน้องที่นอนอยู่ด้วยความตกใจก็ตื่นขึ้นมา
หลังบ้านนะคะ แล้ว
นี่คือฝันร้ายครั้งแรกต่อมา กลับมาที่จังหวัดอุทัยธานีฝันแปลกอีกนะครับโดยช่วงเดือนกรกฎาคมฝันว่ามีหญิงชรามาขอน้ำพริกผักต้มกิน เมื่อบอกแม่แม่จึงได้ไปทำบุญให้นะครับ จากนั้นก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาว คนละคนกับที่ฝันครั้งก่อนมาเข้าฝันบอกว่าจะขออยู่ด้วย ในฝันน้องบอกว่าไม่ต้องมา แล้วก็ทำให้ผู้หญิงชุดขาวที่ว่าเกิดความไม่พอใจ หลังจากนั้นน้องบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก เวลากลางคืนเนี่ยเหมือนมีอะไรมาเขย่าตัว เมื่อไปตรวจร่างกายก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด ต่อมากันยายนหกสี่ พบรอยคล้ายลักษณะก้างปลา นะฮะโดยมีรอยเส้นตรงเป็นสีขาวคล้ายแป้ง แล้วก็มีรอยขีดขวางนะครับคล้ายๆก้างปลานี่นะฮะคุณผู้ชมฮะ ที่แขนขวาครับเป็นแนวตั้งเนี่ยเก้าเส้นแนวขวางหนึ่งเส้นนี่นะฮะ ล่าสุดก็เลยมีการส่งภาพรอยที่ว่าไปให้ทางเพจของหมอปลาเนี่ยช่วยดูหน่อยนะครับว่ามันเกิดจากอะไร นี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังน้องเพลงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เกิดยังไงคิดว่าเป็นรอยหวี แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้นอนทับหวี
เกิดขึ้นเมื่อครั้งแรกตอนประมาณเดือนพฤษภาคมค่ะ หนูไปบ้านยาย แล้วก็ไปนอนอยู่ที่เปลหลังบ้านค่ะ แล้วก็ฝันถึงยายคนแก่เขายืนอยู่หน้าบ้านหลังสีขาวๆ
ขึ้นข้างขวาแล้วก็ที่เดิมตรงนี้ทั้งสองรอบเลยค่ะ พระที่ลพบุรีเขาบอกว่ามีผู้หญิงตามมาค่ะ เขาก็เลยให้ตะกรุดนี้มาห้อยไว้
เอามาห้อยไว้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เริ่มมีรอยที่แขนหนูขึ้นมารอบแรกตอนเจ็ดโมงเช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เจอรอยนั้นเลย
นี่เป็นยังไงฮะฟังดูแล้ว
ตื่นขึ้นมาก็เจอรอยนั้นเลย
ครับ นี่เมื่อวานนี้ไปแล้วนะฮะหมอปลานายจิรพันธ์เพชรขาวนะครับเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ ไปพูดคุยสอบถามนะครับแล้วก็ถามน้องบอกว่าเนี่ย มันเป็นรอยพัดลมหรือเปล่า ตะแกรงพัดลมอ่ะ
เออเออ
เวลาที่เอา แขนเนี่ยไปไปนาบกับตะแกรงพัดลม มันอาจจะเป็นไปได้ว่าฝุ่นเนี่ยติดที่แขน น้องยืนยันบอกว่าไม่ใช่ เพราะช่องความห่างของช่องพัดลมเนี่ย มันเสมอกันแต่ร่องรอยของแขนที่น้องเนี่ยระยะมันไม่เท่ากันแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกันนะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
อะไรหนูโดนเขียนได้ไงอ่ะ
หนูก็ไม่รู้หนูนั่ง
อะไรหนูโดนเขียนได้ไงอ่ะ
หนูก็ไม่รู้หนูนั่งเขียนบิลค่าน้ำให้แม่อยู่ค่ะพอเขียนเสร็จหนูก็เดินออกมาเล่นข้างนอกแล้วหนูก็กลับมานั่งที่เตียงอีกทีนึงแล้วหนูใช้มือหนูปัดผมอย่างนี้แล้วหนูก็เห็นรอยตัวเองในกระจกขึ้นมาเลย
แสดงว่าครั้งที่สองเนี่ยที่หนูโดนเขียนเนี่ยหนูโดนเขียนกลางวันโดยที่หนูไม่รู้ตัว
ใช่
นอนเขียนบิลอยู่ที่นอนเขียนบิลน้ำ
แต่ครั้งแรกคือนอนหลับตื่นมาเจอ ครั้งที่สองคือกลางวันหนูก็ทำงานเขียนบิลค่าน้ำ แล้วไปตกกระจกเจอตอนกี่โมงอ่ะ
หนูเจอรอยนั้นประมาณบ่ายสาม
หมอปลาก็ลองพิสูจน์นะว่า เออมันเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเปล่านะคะโดยให้น้องเพลงเนี่ยนั่งยืดขาแล้วลองเอามือสัมผัสที่หลังแล้วก็เส้นผมน้องเพลงบอกรู้สึกชาที่ปลายเท้า พอหมอปลาลองให้นักข่าวจับที่หลังน้องบอกเฉยๆคือทำแบบไม่ได้เตรียมกันนะคะ พอน้องรู้สึกชาก็สรุปได้ว่าต้องมีอะไรบางอย่างแต่จากการสัมผัสสิ่งลี้ลับไม่ได้อยู่ตัวที่น้องเองนะคะหมอปลาบอกแบบนี้อลองดูช่วงสัมผัสหลังแตะแตะแตะหลังเนี่ยค่ะ
ย่าง
ชาหน่อยๆค่ะ
ข้างไหนลูก
ข้างนี้ค่ะ
อย่าเออข้าง ข้างฝานะแป๊บนึงนะ หายไหม
หายค่ะ
หายนะ รู้สึกยัง
เป็นเหมือนเดิมค่ะ
ชาใช่ไหม
ค่ะ
รู้สึกยัง เฉยใช่ไหม รู้สึกไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้คือเราไม่ได้แกล้งน้องเราอยากให้สังคมอ่ะเพราะว่าหมอคะแนนก็ไม่ได้เตรียม คือที่หมอเอามือแตะหลังน้องอ่ะแล้วก็จับเส้นผมอ่ะพอแตะปั๊บอ่ะหนูน้องก็จะรู้สึก มันอาจอุ่นอาจเย็นอาจชานั่นคือธาตุของพลังงานที่เหนือธรรมชาติ
อืมครั้งนี้หมอปลานี่มาในเชิงของความลี้ลับนะ
ครับ ครับ
เพราะหมอปลาบอกว่าเดินดูในบ้านก็ไม่เจออะไรผิดปกติเลยไปเดินดูตรงแท้งน้ำซึ่งด้านบนเนี่ยมีตัวกรองด้วยถ่านเรียงอยู่สามถังสภาพเก่า ด้านบนมีชั้นกรองแล้วก็มีถ่านก้อนเล็กก้อนใหญ่วางเรียงอยู่นะคะลักษณะเหมือนเครื่องกรองน้ำประยุกต์อ่ะ แล้วบ่อนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีมาก่อนน้องเพลงจะเกิดนะคะไม่มีการใช้งานมานานหมอปลา คือตรงโดยที่บ่อน้ำประปานี้หมอปลาบอกมีอาการจะอาเจียนลักษณะเหมือนจะมีสิ่งเร้นลับ แล้วถ่านเนี่ยชาวบ้านเผากันเองแล้วก็เอามาทำเป็นที่กรองน้ำหมอปลาเลยบอกว่าถ่านนี้สงสัยเชื่อมโยงกับวิญญาณที่น้องเพลงฝันถึงอาจจะเป็นการเอาไม้ศักดิ์สิทธิ์มาเผาเป็นถ่านก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ยเก็บถ่านใส่กระสอบให้หมดแล้วก็เอาไปเผาทิ้งช่วงเย็นก็เดี๋ยวเห็นว่าจะทำพิธีเผากันเย็นวันนี้นะคะ
ครับ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ถ้ามองในมุมของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมองอีกแบบหนึ่งนะครับเราก็สอบถามไปยังอาจารย์ออสนะครับหรือว่ารองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
ก็ สักพักก็หายไปนะครับซึ่ง
อาจารย์แล้วก็นักวิชาการสาขาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ถ้าเราดูเนี่ยมันคล้ายๆกับ
อาจารย์บอกนะครับบอกว่าดูจากรอย
เราเอาเล็บ
คล้ายๆกับรอยเล็บขูดนะฮะ
ที่แขนเนี่ยจะเป็นรอยแป๊บเดียวก็เป็นรอยแล้วครับ
คำตอบจริงๆน่าจะอยู่ที่ตัวน้อง
นะก็คือ
เพราะรอยลักษณะแบบนี้จะโผล่ขึ้นมาเองไม่ได้ถ้าไม่มีแรงไปกระทำตามหลักวิทยาศาสตร์
เขาเรียกว่า ผิวหนังเนี่ยนำจะมีการหลุดลุ่ยได้ง่ายนะครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการใช้สีหรือฝุ่นแต้มลงไป
หลังจากนั้นพอปล่อยสักพักหนึ่งนะฮะเนี่ยเหมือนการกรีด
นะครับ
ขาวๆปล่อยไปสักพักหนึ่งมันก็
หรือ คล้ายๆกับไอ้
สักพักก็หายไปนะครับซึ่ง
ตัวพัดลมที่มีฝุ่นแล้วก็แขนอาจจะไปโดนอย่างนี้แต่อาจารย์บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลในการกระทำที่ทำให้เกิดรอยเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ถ้าเราดูเนี่ยมันคล้ายๆกับ เราเอาเล็บเนี่ยนะฮะ กรีดที่แขนเนี่ยจะเป็นรอยแป๊บเดียวก็เป็นรอยแล้วครับอาจารย์คิดว่ารอยที่น้องเขาถ่ายได้เนี่ยนะครับน่าจะมี คำตอบอยู่ที่ตัวน้องเองนะครับเพราะว่า มันเกิดขึ้นที่แขนของน้องเองแล้วก็สักพักก็หายไปนะครับซึ่ง ถ้าเราดูเนี่ยมันคล้ายๆกับ เราเอาเล็บเนี่ยนะฮะไป กรีดที่แขนเนี่ยจะเป็นรอยแป๊บเดียวก็เป็นรอยแล้วครับนะฮะก็คือ เขาเรียกว่า ชั้น ผิวหนังเนี่ยนำจะมีการหลุดลุ่ยได้ง่ายนะครับหลังจากนั้นพอปล่อยไปสักพักหนึ่งนะฮะเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนจานกรีดเนี่ยก็ขาวๆปล่อยไปสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับก็คือช่วงที่เกิดรอยเนี่ยก็อาจจะมีการถ่ายภาพไว้เพราะฉะนั้นคำตอบน่าจะอยู่ที่ตัวน้องจริงๆนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของอาจารย์ออสนะครับเพราะว่ารอยลักษณะนี้เนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมาบนผิวหนังเองไม่ได้ถ้าไม่มีแรงไปกระทำประเด็นที่สองก็ เป็นลักษณะการใช้ สีหรือฝุ่นนะครับแต้มลงไปนะครับเหมือน คล้ายๆกับ ตัวพัดลมนะฮะที่มีฝุ่นแล้วก็แขนอาจจะไปโดนนะครับ ก็
นี่นะครับอาจารย์ออสก็วิเคราะห์
อืม
โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์นะฮะ
อืม
อืม